ปลูกทุเรียนสิ่งสำคัญมากๆ คือ เราต้องรู้จักสำรวจพื้นที่ และดูดินปลูกของเราว่าเป็นดินอะไร ถ้าเป็นที่ลุ่มเวลาฝนตกมีน้ำแช่ขัง ให้ปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมเลยค่ะ และใช้วิธีที่เราจะแชร์ให้ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นดินอะไรก็ปลูกง่ายติดง่ายด้วย ที่สำคัญไม่ต้องมาเที่ยวใส่ปุ๋ยไปอีกนานมากๆเลยล่ะค่ะในคลิปนี้เราจะให้เทคนิคการเช็คและกำจัดเชื้อราในรากทุเรียน รวมถึงให้เทคนิคการจัดระบบรากฝอยทุเรียนให้ฟื้นตัวเร็ว และแข็งแรงโตเร็วทนโรคให้ด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ จากที่เราเคยแชร์วิธีการปลูกทุเรียนในหลุมพอเพียง โดยการขุดหลุมใหญ่ แล้วใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆลงใต้ดินไปแล้วนั้น ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมาก ทุเรียนแตกยอดใหม่แตกกิ่งก้านดีมากๆเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องมาคอยดูแลใส่ปุ๋ยอะไรอีกเลยตั้งแต่ปลูกมาเลยค่ะ เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เก่งอะไรในการปลูกทุเรียนนะคะ แต่สิ่งที่เราแชร์ออกมาทั้งหมดนั้น มันเกิดจากการลองผิดลองถูกมาหลายวิธี ตายมาแล้วหลายครั้ง จนกระทั่งมาค้นพบวิธีการปลูกที่มันปลูกติดง่ายและได้ผลดี ทางเราถึงได้ออกมาแชร์ไว้ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเท่านั้นเองค่ะ แต่การปลูกด้วยหลุมพอเพียงนั้นจะได้ผลดีกับพื้นที่ที่ไม่มีน้ำแช่ขังเท่านั้นนะคะ ถ้าสำรวจพื้นที่ของเพื่อนๆแล้ว เวลาฝนตกมักมีน้ำแช่ขังให้ใช้วิธีนี้แทนค่ะ ให้เพื่อนๆพูนดินขึ้นเป็นโคก เอาให้สูงพ้นระดับที่น้ำแช่ขังนะคะ กะเผื่อดินมันยุบตัวลงด้วยค่ะ ทางเราจะทำสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร ด้านกว้างให้กินวงกว้างออกไปเป็นระยะอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ เมื่อพูนเสร็จแล้วด้านบนเราจะทำการขุดเป็นแอ่งให้กลวงลงแบบนี้นะคะ จากนั้นสับหั่นต้นกล้วยใส่ลงไป เพื่อให้ต้นกล้วยไปเป็นตัวรักษาความชื้นในดิน และเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับดินและต้นไม้ของเราค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมอินทรีย์วัตถุต่างๆเพื่อใส่พูนโคกเพิ่มเข้าไปดังนี้ค่ะ เทขี้เถ้าถ่านลงไปผสม เทปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกลงไปผสม เทหน้าดินที่มีความอุดมสมบูรณ์หรือดินล้วนลงไปผสม โรยเปลือกไข่ที่ตากแดดหรือคั่วแล้ว บีบขย้ำให้เป็นชิ้นเล็กๆลงไปผสม ถ้ามีพวกก้อนมูลไส้เดือนก็ใส่ลงไปผสมด้วยได้เลยนะคะ ตามด้วยเทแกลบเผาลงไปผสม สุดท้ายเทเศษใบไม้เศษหญ้าลงไปผสม ทุกอย่างคิดเป็นอัตราส่วนการใช้อย่างละประมาณหนึ่งส่วนเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่เข้าไปและวิธีการทำแบบนี้ จะทำให้ดินที่เรายกโคกขึ้น มีความโปร่งพรุน มีธาตุอาหารครบสมบูรณ์ มีความชื้นในดินที่เหมาะสมด้วยค่ะ จึงทำให้รากทุเรียนชอนชัยหาอาหารได้ง่ายได้ดี ต้นทุเรียนจึงปลูกติดง่ายโตเร็ว แข็งแรงนั่นเองค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็แต่งพูนขึ้นเป็นโคกได้เลยนะคะ ตอนนี้คือมืดค่ำมากแล้วแสงไม่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำต่อให้ดูวันพรุ่งนี้ค่ะ มาต่อกันเช้าวันใหม่เลยนะคะ หลังจากที่เราสับพวนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะแต่งพูนโคกขึ้นก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นขุดเกลี่ยตรงกลางออกให้กว้างกว่าถุงทุเรียนเล็กน้อย ส่วนความลึกให้ลึกเพียงแค่หนึ่งในสามของความสูงถุงดินต้นพันธุ์ทุเรียนเท่านั้นตามที่เราตั้งถุงพันวัดให้ดูเลยค่ะ ใช้คัตเตอร์ตัดก้นถุงออกเพื่อเช็ครากแก้วรากฝอย ตัดเสร็จแล้วก็เช็คดูรากทุเรียนก่อนเลยนะคะ รากของต้นทุเรียนต้นนี้ขดงอแต่ไม่มากนะคะ แต่ที่แย่กว่านั้นคือ รากเป็นเชื้อราดำๆและเน่าแล้วด้วยค่ะ พอเราแตะปุ๊บขาดเองปั๊บเลยค่ะ และสังเกตดูดีๆนะคะ ยังมีจุดที่ขดงอและเป็นเชื้อราดำๆเหลืออยู่ ให้เราทำการตัดจุดที่ขดงอและเป็นเชื้อราออกได้เลยค่ะ เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ทีนี้ไปเช็คดูรากฝอยกันค่ะ ที่รากฝอยก็มีจุดที่ขดงอและติดเชื้อราดำๆเหมือนกัน ให้เราทำการตัดออกอย่างที่เราทำให้ดูเลยนะคะ ส่วนรากฝอยอื่นๆที่ไม่ได้ขาดลุ่งลิ่งไม่ได้ติดเชื้อรา ก็ไม่ต้องไปยุ่งไปทำอะไรกับเขาปล่อยไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ จากที่เราเช็ครากทุเรียนให้เพื่อนๆดู เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าการเช็ครากทุเรียนสำคัญมากๆ ถ้าเราไม่เช็ครากก่อนปลูก ทุเรียนต้นนี้ก็จะมีปัญหาระบบราก โตช้าหรือไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแน่นอนค่ะ เพราะรากมันติดเชื้อรา มันป่วยตั้งแต่เรายังไม่เอาลงปลูกเลยนะคะ จากนั้นวางต้นพันธุ์ลงหลุมปลูก ค่อยๆดึงถุงปลูกลูดขึ้นด้านบน ระวังอย่าให้ดินในถุงแตกออกค่ะ แล้วใช้คัตเตอร์ตัดถุงออกได้เลย ทีนี้ให้เพื่อนๆจัดระเบียบรากฝอยโดยการคลี่รากให้แผ่ออกตามดินปลูก อย่าให้ขดงอนะคะ วิธีนี้จะทำให้รากหาอาหารได้ดี ฟื้นตัวเร็ว ต้นทุเรียนจะปลูกติดง่ายและแข็งแรงนั่นเองค่ะ จากนั้นกลบดินลงหลุมโดยกลบดินให้เป็นเนินเหมือนซาลาเปาเพื่อให้มีการสโลปน้ำจะได้ไหลลงไม่ไปขังที่โคนต้น และอย่ากลบดินไปถมดินที่ติดมากับถุงจนหนานะคะ ให้เกลี่ยถมเล็กน้อยก็พอ เพราะเดี๋ยวรากจะจม ทุเรียนอาจจะไม่โตหรือโตช้าค่ะ ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้หาไม้มาดามต้นไว้ เผื่อมีลมพายุมาต้นจะได้ไม่หักค่ะ การดามไม้ให้เฉียงออกให้พ้นรากต้นทุเรียน เพื่อป้องกันการไปเสียบโดนราก จะได้ไม่ทำให้เกิดความเสียหายค่ะ จากนั้นใช้เชือกผูกยึดต้นทุเรียนไว้กับไม้ดาม ตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ เทคนิคการใช้ไม้ดามของเราคือเราจะใช้ไม้ดามที่สูงกว่าต้นทุเรียนโดยกะให้เวลาเสียบไม้ดามลงไปแล้วยังเหลือส่วนที่ยื่นยาวออกมาเลยต้นทุเรียนออกไปอย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร เพราะเวลาที่เราใส่สแลนพรางแสงแล้วมันหย่อนลง ตัวไม้ดามจะดันสแลนขึ้นไม่ให้มาโดนยอดต้นทุเรียนของเราให้เกิดความเสียหายได้นั่นเองค่ะทีนี้เราก็มาทำสแลนพรางแสงให้ต้นทุเรียนกันต่อเลยนะคะ ที่เห็นแสงแดดแรงๆอยู่ตอนนี้คือเวลา เจ็ดโมงเช้าเท่านั้นเองค่ะ ด้วยอากาศที่แปรปรวนและร้อนจัดมากๆ ส่วนเราจะใส่สแลนยาวไปจนถึงอายุ สอง ปีเลยล่ะค่ะ เพื่อลดปัญหาทุเรียนใบไหม้แดด ดังนั้นเสาที่เราใช้จะทำสูงนิดนึงนะคะ เพื่อเอาไว้เลื่อนสแลนตามระดับความสูงของต้นทุเรียนค่ะ อินทรีย์วัตถุที่เราใส่เข้าไปถือว่ามากพอสมควรเลยนะคะจะค่อยๆย่อยสลายและกลายไปเป็นปุ๋ยเลี้ยงต้นทุเรียนของเราไปได้อีกนานอาจจะถึง สอง ปีเลยล่ะค่ะ ถ้าดินใครไม่เป็นด่าง สิ่งสำคัญมากขาดไม่ได้เลยนะคะ ให้ใส่เข้าไปด้วย ก็คือขี้เถ้าถ่านค่ะ เพราะจะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตได้เร็วและแข็งแรงมาก ป้องกันโรคทางดินได้ดีมากอีกด้วยนะคะ และถ้าใครไม่อยากให้มีแมลงมารบกวน ก็อย่าลืมใส่เปลือกไข่เข้าไปด้วย จะช่วยไล่แมลงและเพิ่มธาตุอาหารให้พืชได้สมบูรณ์ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนถ้าดินใครดีอยู่แล้วก็ปลูกแบบธรรมดาได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมากต้นก็โตงาม หรือจะใช้สูตรเราเสริมเข้าไปด้วยก็ได้ยิ่งดีเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเที่ยวใส่ปุ๋ยดูแลอะไรมากนั่นเอง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กด Super Thanks ในช่อง YouTube หรือกดส่งดาวในเพจ Facebook ส่งมาให้เราเพื่อสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ